ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่การยกระดับความเป็นอยู่ ในชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นั่นก็คือ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ จะผลักดัน ให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นพื้นที่ ด้านความมั่นคงด้านอาหารของประเทศไทย นะครับ
เช่นขอบคุณมาก
ใน ในส่วนของอาอาชีพนะครับผมเพราะในพี่น้องปัตตานีเนี่ยสามจังหวัดเนี่ยเขาเขาว่างงานเยอะเรามีเรามีนโยบายหรือว่า
ครับ อันนี้แหละครับที่ที่ที่คิดว่าจะเป็นประเด็นสำคัญและก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์จะให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเรื่องอื่นเนี่ย ประชาธิปัตย์ได้สู้กันมามากแล้วได้ได้ทำมาเยอะพอสมควรแล้วสิ่งที่หลายพรรคหรือว่าหลายกลุ่มไปพูดคุยกันเราทำมาแล้วทั้งสิ้น การกองทุนถือกันแล้วบัดนี้ทำอย่างไรให้ลูกหลานเราเรียนหนังสือจบมามีงานทำประชาธิปัตย์คิดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ได้บอกว่า จะทำเรื่อง ความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยเราจะสอนเราจะบอกให้ลูกหลานของพวกเราได้มีงานทำเราไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าทุกคนเรียนจบมาต้องเป็นข้าราชการ เรามุ่งที่จะทำเป็นเจ้าของกิจการได้ เราจะทำเราเริ่มทำมาแล้วก็คือการที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้การค้าขายออนไลน์ เราไม่ต้องมีห้าง
ท่านท่านมองมองยังไงบ้างครับผม
ผมผมคิดว่าปัญหาเรื่องความไม่สงบเนี่ยนี่คือสิ่งที่พวกผมต้องการก้าวข้ามไป เราคิดว่าวันนี้เราได้ทำความเข้าใจและเราได้สร้างพื้นฐานในเรื่องความเข้าใจกันความเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยเราถือว่าบัดนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราสามารถทำได้โดยการพูดคุยกัน มันไม่มีวันนี้เรามาถึงวันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์มองข้ามจุดนี้ไปแล้ว เรากำลังไปสู่จุดที่ว่าทำอย่างไรให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงทางด้านอาหารเป็นพื้นที่ที่ลูกหลานเรามีงานมีการทำมีอาชีพที่มั่นคงนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะทำครับ
ยุทธศาสตร์ที่ท่านแถลงเนี่ยค่ะ ท่านไม่กลัวว่าพรรคอื่นจะเอาไปลอกเลียนแบบเหรอคะ
ก็วันนี้เราเชื่อว่าแต่ละพรรคก็มีปัญญาของตัวเองนะครับเอ่อเรื่องอาชีพต่างๆเขาก็มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วการเมืองแม้ไม่จดลิขสิทธิ์เขาก็รู้กันแล้วว่าใครทำเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ไม่กลัวเพื่อนจะเอาไปทำแต่ว่าเราพร้อมจะทำแล้วเราไม่รอประชาธิปัตย์จะไม่รอทำหลังเลือกตั้งประชาธิปัตย์เราจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ
สุดท้ายอยากจะฝากบอกอะไร
ครับในเรื่องเรื่องการเมืองในพื้นที่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ในพื้นที่เนี่ยประชาธิปัตย์ยืนยันนะครับว่ารอบนี้เรามั่นใจว่าเราจะได้ที่นั่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นส่วนจะกี่ที่นั้นวันนี้ เร็วเกินไปที่จะบอกได้แต่เราบอกได้ว่า ทุกเขตเลือกตั้งประชาธิปัตย์สู้ทุกเขตเลือกตั้งแล้วเรามีเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ก็คือวันนี้ประชาธิปัตย์พร้อมที่จะกลับมาครับ
ตอนนี้วางตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับว่าผู้สมัครทุกคน
เอาว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วครับ นะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เหมือนกับบุคคลทั่วไป เราอาจจะมีความผิดพลาดได้บ้างคนทุกคนก็อาจจะไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองนะครับเราอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจ เราอาจจะทำอะไรที่ขุนเครื่อง ขุนข้องหมองใจวันนี้ผมขออภัยทุกคน นะครับและประชาธิปัตย์จะเดินหน้านะครับทำในสิ่งที่คิดว่าเราจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนเราจะทำสังคมนี้ให้เป็นสังคมสันติสุขในวันข้างหน้าครับ